สีทอง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ นั่งลงได้ค่ะ วันนี้เราจะ มาเรียนเรื่อง นะคะ ส่วนประกอบของ อากาศนะคะ จากที่เราเรียนไป จากที่เราเคยรู้ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ว่าส่วนประกอบของอากาศมีอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนความรู้เดิมของเราที่นักเรียนรู้ เคยเรียนมาหรือว่าเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่า ส่วนประกอบของอากาศมีอะไรบ้างนะคะ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่รอบๆตัวเรา
ทุกหนทุกแห่งเลยใช่ไหมลูก นะคะ อากาศจะอยู่ในรอบๆตัวเราทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ เราสามารถมองเห็นอากาศได้หรือไม่
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าอากาศมันมีอะไรบ้าง เรามองไม่เห็นเราต้องหาวิธีในการ จับอากาศใช่ไหมคะเราอยากรู้ว่าภายในอากาศมันมีอะไรบ้าง เราจะมีวิธีในการจับอากาศ ถ้าเราจะจับอากาศใส่ในถุงพลาสติกนักเรียนคิดดูนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นภายในถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งเราจะมาทำในกิจกรรมนี้ต่อไปนะคะ ล้วงเข้าไปดูสิ เจออะไรบ้าง นักเรียนสัมผัสดูสิ นักเรียนเห็นอะไรบ้าง
มันลื่น
มันลื่นๆใช่ไหมคะ
แล้วก็แห้ง
แห้ง
ลื่นแบบแห้ง
ลองสัมผัสดูนะคะ เสร็จแล้วนักเรียน บันทึกผลซิบันทึกตรงไหน ตอนไหน ตอนต่อขั้นตอนที่2ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่2 ตอนที่2อันที่1ใช่ไหมคะ ก่อนนำไปแช่เห็นไหมคะ มันเป็นยังไงคะ มันลื่นแล้วก็เป็นยังไง แห้งใช่ไหมคะนักเรียน เอ่ย นะคะ เราก็ใช้วิธีการทำยังไง แกว่งไปแกว่งมาใช่ไหมคะ เมื่ออากาศเต็มแล้วทำไง เรารีบหุบฝาถุง หุบยังไง เสร็จแล้วใช้ยางรัด นะคะเราจะ มัดปากถุงเต็มไม่เต็มไม่รู้อะอากาศเนาะ เสร็จแล้วเรานำมาแช่ตรงนี้กี่นาทีนะลูก
10
10 นาทีนะคะ
มันเลยออกมา
แช่10 นาที ใบหมอนได้ยัง จับ
ทำดูสิทำ
แห้งไม่ถูกนะเลยไม่ถูก เดี๋ยวเราจะให้ เราครบ10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราบันทึกผลตัวนี้ก่อน
โอ้
คุณครูจะเช็ดให้เนาะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดฝาถุงสัมผัส นะคะ เราทำไว้หลายถุงเลยเดี๋ยวให้ เราเปิดก่อน ไม่ต้องแย่งกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ส่งต่อให้เพื่อน
นี่ ตรงต่อกันได้ที่
นักเรียนสัมผัสถุงที่เอามาจาก ออกมาจากที่เราแช่เมื่อกี้10 นาทีแล้วมีความรู้สึกยังไงนักเรียนลองบันทึกผลดูซิบันทึกก่อน บันทึกเลยค่ะ รู้สึกว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ใช่ไหมสัมผัสแล้ว เย็นๆด้วยใช่ไหมมีความรู้สึกเย็นๆด้วยใช่ไหมคะ ที่มันเย็นเพราะอะไร เย็นๆแล้วก็มีน้ำอยู่ใช่ไหมลูก บันทึกตรงไหนใบหมอน เย็นแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ จับครูจับครูยังได้อันนี้เลย
เอาก็ครูเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำให้เรา
อะไรนั่ง
ตัวเนี้ยไปเลยเดี๋ยวครูตัวเนี้ยด้วย ทำไปเลยบันทึกของเธอไปเลย ตัดคลิปออกมามันต้องนี่
เสีย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เย็น เย็น ทำความเคารพก่อนนักเรียนทั้งหมดยืนตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะครู